เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบสี่นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมสยามเคมปินสกี้เขตปทุมวัน ทรงเปิดการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในพระบรมราชูปถัมภ์ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อพิจารณาตัดสินผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งที่ประชุมได้พิจารณากลั่นกรองผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมได้รับพระราชทานรางวัล โดยคณะกรรมการมูลนิธิพิจารณาตัดสินผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลคือศาสตราจารย์นูริตเวกเนอร์และศาสตราจารย์มิเรียมเฮิร์ชเฟลจากรัฐอิสราเอล และกำหนดจัดพิธีพระราชทานรางวัลในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ พระที่นั่งมูลสถานบรมอาสน์ในพระบรมมหาราชวัง รางวัลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเป็นรางวัลที่สภาการพยาบาลตั้งขึ้นในโอกาส หนึ่งร้อย ปีคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์ มีมูลนิธิรางวัลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพิจารณากลั่นกรองผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมเข้ารับพระราชทานรางวัล โดยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงรับเป็นประธานมูลนิธิระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับเป็นประธานมูลนิธิต่อมา ทั้งนี้รางวัลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเป็นรางวัลที่พิจารณาให้แก่ผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาลและหรือการผดุงครรภ์จากประเทศต่างๆทั่วโลกที่มีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ทั้งในระดับชาติและนานาชาติที่ก่อให้เกิดการพัฒนาด้านสาธารณสุขและคุณภาพชีวิตของประชาชนเป็นประจำทุกปีปีละหนึ่งรางวัล